กลุ่มผมยังไม่กลุ่มผมเกิดมาผมไม่เคยเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้เลยนะครับ ทั้งหมดเลย
อืม
จู่ๆเราต้องมาทำกันตรงเนี้ยเพื่อเราคุ้มครองชีวิตลูกหลานของเราครับ ในกลุ่มของเราเนี่ยมีทั้งเกษตรกรมีทั้งครูมีทั้งนักธุรกิจมีแม่ค้าพ่อค้าประชาชนทั่วไปเนี่ยครับรวมกันในเรื่องของการที่เขาค้นพบว่าเขาไม่ต้องการที่จะได้รับวัคซีนอาจจะด้วยเหตุผลอะไรต่างๆเนาะแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาถูกจำกัดสิทธิ์เช่น
ค่ะ
เขาไปโน่นไม่ดีไม่ได้ขึ้นเครื่องบินไม่ได้เดินทางไม่ได้แล้วหนักๆเข้าตอนหลังก็ลามไปถึงว่าหน่วยงานของรัฐบาลหลายแห่งนะครับก็มีการ
ค่ะ
กีดกันตรงนี้ในเรื่องของห้ามเข้าไปในที่ว่าสถานที่ราชการบางที่โรงพยาบาลบางแห่งอะไรอย่างนี้ครับแล้วตอนนี้ มีการออกการฉีดวัคซีนในเด็กกลุ่ม 12-18 ปีไฟเซอร์ที่ผ่านมาทางรัฐบาลว่านโยบายของเราคือไม่บังคับนะครับใครสมัครใจฉีดก็ฉีดใครไม่สมัครใจก็ไม่ต้องได้รับการฉีดแต่สิ่งที่ได้รับมาก็คือนักเรียนหลายคนที่เขามีสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเลือกว่าเขาจะไม่รับแต่ปรากฏว่ามาตรการทางสังคมทางโรงเรียนที่ทำต่อเขาเนี่ย มันผิดความจริงไปเช่นไม่ให้เรียนไปที่โรงเรียนไม่ให้เรียนรอดอหลายแห่งถึงขั้นบอกว่าถ้าคุณไม่ฉีดและผู้ปกครองคุณไม่ฉีดคุณก็ออกไปเลย มันมีเรื่องนี้จริงๆนะครับ
ค่ะ
และเราสิ่งที่เรากลัวที่สุดประเด็นในการที่เรามากลับมารณรงค์ในเด็กอายุ
แล้วเลยค่ะ
5-11 เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าสิ่งที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้แล้วกำลังจะเกิดขึ้นอะไรกับเจเนอเรชันของลูกรุ่นต่อไปที่เด็กจะถูก
อืม
แบ่งแยกแบบนี้ซึ่งอย่าลืมว่า เด็กในวัย 5-11 ปีเนี่ยเขายังใสนะครับเขายังบริสุทธิ์แต่คำพูดของครูหรือคำพูดของผู้ใหญ่บางคนเนี่ย ทำร้ายจิตใจเด็กอย่างที่กรณีที่เกิดขึ้นมาในกลุ่มมัธยมเนี่ยคุณครูของเราบางท่านนะครับที่ท่านอาจจะไม่เข้าใจเพียงพอท่านก็ไปเรียกเด็กที่ไม่ฉีดวัคซีนว่าไอ้เชื้อโรคไอ้โควิด1ไอ้โควิด2มานี่สิทำไมไม่ฉีด
ค่ะ
อย่างนี้ครับ
อืม
มีเรื่องอย่างนี้จริงๆอัตราการตายจากโควิดของเด็กที่พบคือ
ค่ะ
0.0001% คือน้อยจนแทบใกล้ศูนย์นะครับแทบจะไม่มีถ้าเราตามดีจริงๆก็คือทุกวันนี้เราได้ยินเด็กตายจากโควิดไหมครับโดยเฉพาะยิ่งไอโอไมครอนมาที่มันมีข่าวออกมาอีกทางหนึ่งว่าโอไมครอนเร่งจู่โจมเฉพาะเด็ก
ค่ะ
แต่มีข่าวการตายของเด็กจากโควิดไหมครับ เราก็เผยความจริงให้คุณดูอีกด้านหนึ่งไงว่าจริงๆแล้วอัตราการตายของเด็กโควิดนี่ใกล้ศูนย์เลย คือเราไม่ยอมรับความจริงไม่มองความจริงกันรอบด้านเราพบแล้วว่าโควิดทำอะไรต่อเด็กไม่ได้แล้วก็ถ้าเกิดครูอ่ะ คุณครูส่วนใหญ่ฉีดวัคซีนไปแล้วตามนโยบายของกรมอนามัยว่า 85% cover เนี่ย แล้วคุณปิดโรงเรียนทำไม ที่ผ่านมาคุณปิดโรงเรียนทำไมเคยมีคลัสเตอร์ระบาดในโรงเรียนจนเกิดคนเจ็บป่วยล้มตายเหรออันนี้เป็นคำถามของคณะกรรมการที่จะส่งให้ไปทางคณะกรรมการโรคติดต่อมันยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราคิดเอ๊ะทำไมเกิดการเคลื่อนไหว ทั่วโลกล่ะ ออสเตรเลียเยอรมัน แคนาดาทำไมเขาออกมาประท้วงอเมริกาทำไมเขาออกมาประท้วงกันล่ะญี่ปุ่นเกาหลีใต้ทำไมล่ะ
อืม
แต่ว่ากลับเป็นประเทศที่เกิดจากการฉีดวัคซีนหนักๆเข็ม4เข็ม5อเมริกาอิสราเอลอังกฤษเยอรมัน ออสเตรเลียระบาดขึ้นมาเรื่อยๆแต่กับประเทศที่เขาคุมโรคได้ ไม่เป็นข่าวครับคนที่ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยสาเหตุหนึ่งคือ เขารักษาชีวิตเขาครับเขาปกป้องชีวิตเขาเราพบว่าตอนนี้ ประชากรคนไทยที่อยู่ใกล้ๆเราในหมู่บ้านของเรา ในพี่น้องเราในญาติสนิทของเราเสียชีวิตจากสาเหตุที่ไม่พึงประสงค์สาเหตุนี้ไม่ทราบมาก่อนจู่ๆก็หัวใจวาย มีเส้นเลือดตีบตันในสมองแล้วก็โรคประจำตัวเก่าๆก็คืนมามากมาย ถ้าย้อนไปนิดนึงมีความสัมพันธ์กับวัคซีนใหม่ หลายๆหมู่บ้านไม่เคยมีงานศพนะครับ เดี๋ยวนี้จัดติดๆกันเลยในกลุ่มของเรามีทั้งคนฉีดและไม่ฉีดนะครับ และเราปฏิบัติต่อทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกันเราไม่มีการมาบูลลี่ว่าเฮ้ยคุณไปฉีดมาแล้วคุณป่วยอย่างนั้นสมน้ำหน้าไม่มีนะครับเรามีแต่ปลอบประโลมกัน
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ทางกลุ่มเรานะครับก็ยินดีที่จะต้อนรับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยแล้วก็ใครที่ได้รับการละเมิดสิทธิ์คุณคนไทยคุณมีสิทธิเสรีภาพครับ